ข้อที่1ก็คือหาบทสวดประจำตัวคุณให้ได้นะคะ1บท นะคะจำไว้เลยเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณอยากให้ชีวิตคุณดีหรือตอนนี้คุณกำลังจิตตกตอนนี้มีคนด่าคุณตอนนี้คุณถูกกระทำอะไรก็ตามจำไว้ค่ะ เอาบทประจำตัวคุณออกมาสวดของครูบทอะไรมีคนถามนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุกคนคะครูใช้บทนี้ค่ะในการสวดเวลาก่อนนอนตอนตื่น อยู่เฉยๆหรือว่า ล้างจานมีโมเมนต์ล้างจานหรือว่าอะไรก็ตาม ที่อย่างวันนี้ทุกคนเวลาอากาศร้อนเราจะหงุดหงิดเปลี่ยนจากหงุดหงิดอะค่ะมาท่องมนต์บทนี้อยู่ๆลมมาค่ะทุกคนอยู่ๆลมมาเลยแล้วอะไรหลายๆอย่างอะทุกคนที่มันคาดไม่ถึงอะพอเราสวดบทประจำตัวเราอะค่ะ สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างน่ามหัศจรรย์มาก เหมือนวันนี้เรารู้สึกอะค่ะเฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้ตังค์อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คาดฝันอะไรนะคะแล้วหลายคนคุณอย่าบอกว่าทำไมถึงเราอะจะต้องใช้ธรรมะมาผสมกับทางโลกทุกคนคะมนุษย์เราทุกคนเราจำเอาไว้ให้ขึ้นใจค่ะเราไม่ได้เอามาปะปนกันให้เปื้อนแต่เรากำลังเอามาผสมผสานให้ทุกอย่างอะค่ะอยู่บนโลกนี้ได้อย่าง balance